ก็ตอนนี้สวัสดีครับกับรายการกินซีอยู่กับเกม Zombie อีลี่สอง อีโว อีโวนี่ผมอ่านไม่ค่อยออกนะ เนี่ยผมมีเนี่ย กับ ปืนพวกแก จะมาทดสอบเล่นด่าน เก็บเงินกันนะครับ ถ้าค่อยไม่ดีก็ขอโทษนะครับลดเสียง ก็อันนี้ครับอัพเต็มนะครับอัพเต็มทุกอย่างฮะ แกตายอย่ามาเสออย่ามาเสอเห็นหน้ากูเฮ้ยเฮ้ยกูเกลียนกูเกลียนกูเกลียนอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่ง อืมดาบคาตานะดาบคาตานะตายแกตาย Headshot in the down ตายหมดตายหมดตายหมดเรามาดูสูงสุดนะครับว่าเราจะได้ ฆ่าซอมบี้ได้กี่ตัว ผมไม่ได้เอาจริงนะเนี่ยถ้าเอาจริงเนี้ยต้องใช้ดาบคาตานะตลอดเพราะมันโหดจริงๆตีเร็วด้วยโหดด้วยแต่อันเนี้ย ไออะไรนะไอที่ผมใช้ตาแรกมันโหดกว่าแต่มันตีช้าไม่เท่าดาบคาตานะผมชอบดาบคาตานะที่สุดแล้ว ชอบดาบคาตานะที่สุดแล้ว power เพิ่มแล้วอืออือ อือ headshot อือ อือ อือเนี่ยอันเนี้ยมัน power แรงกว่า แต่ผมชอบใช้อ้าย ตัวระเบิดเกลียดตัวระเบิดที่สุดแล้วต้องใช้ปืนฆ่ามัน สี่สิบหกครับ เช็คราคาเลยซื้อยังไม่ได้เงินแค่สองหมื่นเอง ได้แค่ดวงตานะดูดิ ผมซื้อสุดสิบเพชรไปบิ๊กเยอะ ซื้ออะไรได้บ้าง อืมนี่ขาดหกนี่ขาดสี่อันนี้ขาดสอง ก็เยอะเหมือนกัน นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เนี่ย ยาก ไหน ลองทดสอบหน่อย แก เดสมาแล้วผมระเบิดพวกกันเองเฟี้ยว เออเออเออ ระเบิดอุ้ยตัวระเบิดตัวระเบิด บึ้ม ตายตายอุ้ยตัวระเบิดตัวระเบิด ตาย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  ให้ข้าว ตาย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 อุ้ยโอ้พังเว้ย เฮ้ยอย่าเกือบตายใช้ตัวระเบิดอยู่ใกล้ๆ เฮ้ยดีก็ยังชั่วค่ะและอะไรแค่ด่านนี้ด่านเดียวเฮ้ยอะไรอ่ะ ได้เงินกี่บาทเอ่ยเฮ้ยห้าเพชรไม่ได้เงินเวอร์จะได้ห้าเพชร นี่มีเพชรอยู่เก้าอ่ะเก็บไว้สล็อตนี่ผมทำแล้ว ได้อันนี้ได้ หกเพชรอันนี้ได้หกร้อยไม่อันนี้ได้สามเพชรอันนี้ได้หกร้อยอันนี้ได้ อันเนี้ย สองอัน ผมยังกากสำหรับผมผมว่าปืนผมน่าจะโหดอยู่นะนิดนึงแต่แต่ตัวผมกากนะ ตัวแน่ตัวเดียวแต่ผมอัพเต็มแล้ว เนี่ยโคตรโหดเลยไอหมา หกร้อยเพชร ดอย <laughs> ตอนนี้เราก็จะมาเล่นด่านนี้สองครั้งแล้วก็ปิดคลิปกันต่อ อย่ามึงตาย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  เออ
มันฟรีแล้วลูกโอ้ลงไม่ได้
เล่นมันไม่ได้ตอนเนี้ย อย่าที่ผมที่คนพูดเมื่อกี้คือเคดาทีมึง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 เติมกระสุนก่อน
ให้อะไรเด็กเกมได้ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวโหลดให้ แต่ตอนแรกตอนตอนแรกจะมีปืนกากๆปืนหนึ่ง เนี่ยจะให้แนะนำว่าจะซื้ออะไร ตอนแรกอะที่เหลือตามใจชอบเลยอันนี้ซื้อมาเนี่ยอันนี้โหด
สปาร์ต้าไม่เหรอ
บอกจริงแต่เนี้ยโหดกว่า โหดกว่าจะตีแรงตีแรงกว่าแต่ ตีช้ากว่ากัน แล้วตี
มาแนะนำเกมหรือมารีวิวเกม
อย่า จะดาบคาตานะอืม เติมกระสุน จะต้องเสียหนึ่งร้อยเติมกระสุน เป็นอะไรที่เกรียนมาก ถ้าตัวที่มันไม่มีกระสุนนะผมใช้สูตร
ดูเงินมึงดิ
สูตรเกรียนได้เลย
เป็นหมื่น
เปลี่ยนเปลี่ยนดาบอืมเป็นดาบ
พัฒนานะฮะ
คาตานะแรงบอกจริง ถ้าอัพเต็มก็แรงถ้าอัพไม่เต็มก็ เอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนโหดอึด โคตรเกลียดอะเอเลี่ยนอะ เดี๋ยวตายก่อน เอเลี่ยนมันเกลียนเกินเกลียน
นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ ไปเลื่อนลงไม่ได้เลย
ก็ จบ part เพียงเท่านี้ แล้วไงต่อเอ้ยเอ้ยเอ้ยขอฆ่าตัวตายก่อน เผื่อเริ่มใหม่
เป็นตัวอะไร
เป็นกาก กดอะไรเยอะๆอ่า เป็นไรวะเบ้ยอ้าย มันรัวเลย โอ้ยพอ พอ โอ้ยโอ้ยอย่าเติมกระสุนมากเดี๋ยวเงินหมด
คือลืมไป
โอ้ยเงิน โอ้จากสองหมื่นแปดจากสองหมื่นแปดดูสองหมื่นสี่สี่เสียตั้งสี่พันกว่า มันต้องใช้คุ้มค่า ตายใช้คุ้มค่า ถ้าค่าหลักร้อยก็ค่าได้หลักร้อยก็ชื่นใจแล้วแหละ ถ้าสิบกว่านี่อือหือ กับพระเจ้าสั่งมาให้ไม่ให้ฆ่า เอ้ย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  โอ้มันเยอะจริงๆ แต่ต้องใช้ปืนให้มันคุ้มค่าเว้ยเฮ้ย
แล้ววันนี้ก็สวัสดีก็มา
โอ้ มาแล้ว แกตไล อยากเล่นเกมนี้เหรอ เอเลี่ยน เอเลี่ยน เอเลี่ยนนะ เอเลี่ยนเงี้ย เออ ตายไปอย่างเรียบร้อย ไม่แค่สองหมื่นห้าเองก็จบ part เพียงเท่านี้ครับ สวัสดี ครับ ผม พอจะปิดยังไง